เดี๋ยวสวัสดีคนนะครับในวันอาทิตย์นี้คือพรุ่งนี้นะครับประกาศด่วนใครที่ติดตามพี่เต้สอนกีตาร์ฟรีเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับรอบที่2จะจัดแล้วนะครับคือวันอาทิตย์ที่18นะครับเดือนเมษายนนี้นะครับตอนเวลา 2 ทุ่มจัดที่แฟนเพจนะครับเป็นไลฟ์ตอน 2 ทุ่มที่แฟนเพจครูเต้เดี๋ยวครูเต้ให้ลิงก์ข้างล่างสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับจะสอนที่แฟนเพจเท่านั้นจะไม่มีสอนที่ YouTube นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปนี้ประกาศทาง YouTube ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันแล้วก็ใครยังไม่ดูตอนที่ 1 เดี๋ยวครูเต้จะแปะลิงก์ให้ด้วยนะครับว่าตอนที่ 1 อยู่ที่ไหนนะครับตอนที่ 2 นี้จะทบทวนนิดหน่อยแล้วก็จะต่อหลายเรื่องในวันนี้นะครับแอบใบ้ว่าจะมีสอน fingerstyle ด้วยในวันนั้นนะครับโอเคเราเจอกันแล้วกันวันอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ 2 ทุ่มที่แฟนเพจครูเต้ iPlay นะครับสวัสดีครับ